สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 3 ปี 63 ของหุ้น BAY หรือว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้งบการเงินของหุ้นในกลุ่มธนาคารก็เริ่มทยอยออกกันมาบ้างแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นของหุ้น SCB นะครับ หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะ วันนี้นะครับก็ถึงคิวของหุ้น BAY นะครับ หรือว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่างบการเงินของหุ้นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ หรือว่าหุ้น BAY เนี่ยเขาจะมีงบการเงินเป็นยังไงนะครับ โดยเราไปเริ่มที่งบแสดงฐานะทางการเงินกันเลย สำหรับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปัจจุบันของหุ้น BAY นะครับ เรามาเริ่มดูที่สินทรัพย์รวมนะในปี 63 นะครับ หุ้น BAY ก็มีสินทรัพย์รวมทั้งหมดอยู่ที่ 2,492,130.37 ล้านบาท ในปี 62 นะครับ มีสินทรัพย์รวมทั้งหมดอยู่ที่ 2,359,591.59 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ ในปี 63 เนี่ย มีหนี้สินรวมทั้งหมดอยู่ที่ 2,206,166.66 ล้านบาทนะครับ ส่วนหนี้สินรวมในปี 62 เนี่ย ก็อยู่ที่ 2,087,475.95 ล้านบาทนะครับ ซึ่งในส่วนของหนี้สินเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหนี้สินเงินฝากนะครับ หนี้สินที่มาจากเงินฝากในปี 63 เนี่ยก็อยู่ที่ 1,729,140.89 ล้านบาทนะครับ ในส่วนของหนี้สินเงินฝากในปี 62 เนี่ยก็อยู่ที่ 1,566,884.77 ล้านบาท สำหรับในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ในปี 63 ก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 285,963.70 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นในปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 272,115.64 ล้านบาท สำหรับในภาพรวมของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น BAY นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ด้วยความที่สินทรัพย์รวมก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้เงินฝาก แล้วก็เพิ่มขึ้นมาจากส่วนของผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของตัวบริษัทนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะ ในไตรมาส 3 ปี 63 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 27,722.89 ล้านบาท ในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 34,185.24 ล้านบาท ส่วนในไตรมาส 3 ปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 215.82 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ในไตรมาส 3 ปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 6,199.42 ล้านบาท ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 6,507.73 ล้านบาท ส่วนในไตรมาส 3 ปี 62 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 6,670.14 ล้านบาท และเมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในไตรมาส 3 ปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 83 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 88 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ส่วนในไตรมาส 3 ปี 62 เนี่ยก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 89 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับ เราก็จะพบว่าในช่วงไตรมาส 2 ปี 63 กับช่วงไตรมาส 3 ปี 63 เนี่ยรายได้ของเขาก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะ แต่ว่าการที่รายได้มีการเพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาด้วย มันก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ค่อนข้างที่จะออกมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อย่างในช่วงไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ รายได้รวมของเขาเนี่ยอยู่ที่ 34,000 ล้านกว่าบาทนะครับ ในขณะที่ในช่วงไตรมาส 3 ปี 62 นะ รายได้รวมนะครับอยู่ที่ 28,000 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง แต่พอเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ เราก็พบว่ากำไรสุทธิในช่วงไตรมาส 3 ปี 62 เนี่ย ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าของไตรมาส 2 ปี 63 อีกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเกิดจากหลายๆปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ค่าใช้จ่ายของเขาเพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของไตรมาส 3 ปี 63 นะครับ กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ลดลงมาทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยนะ ในส่วนของ Q on Q นะครับ ก็ลดลงมาอยู่ที่ 4.73% นะครับ ในส่วนของ Year on Year นะครับ ก็ลดลงมาอยู่ที่ 7.06% ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะครับ ในปี 63 หุ้น BAY ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 86,352.28 ล้านบาท ในปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 93,001.74 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ในปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 19,879.19 ล้านบาท ในปี 62 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 26,602.20 ล้านบาท เมื่อเราคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 2 บาท 67 สตางค์ต่อหุ้น ในปี 62 นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 3 บาท 58 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในราย 9 เดือนข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของรายได้รวมนะครับ ในปี 63 ก็ลดลงมาอยู่ที่ 7.14% นะครับ ในขณะที่กำไรสุทธินะครับในปี 63 เนี่ยก็ลดลงมาถึง 25.27% ซึ่งรายได้ที่ลดลงมานะครับตามที่ผมได้เข้าไปดูในงบการเงินก็พบว่าลดลงมาจากรายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริการ แล้วก็มีส่วนอื่นๆด้วยนะครับนิดหน่อยนะ แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับมันก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นลดลงมานั่นเองนะครับสำหรับค่า NPL ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 2.24% นะครับในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยค่า NPL นะครับก็อยู่ที่ 1.98% นะก็ถือว่าค่า NPL ก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของอัตรากำไรจากดอกเบี้ยนะครับหรือว่า NIM เนี่ยปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 3.63% นะครับในขณะที่ของปีที่แล้วเนี่ยค่า NIM นะครับอยู่ที่ 3.68% ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงเยอะนะครับนิดหน่อยเองนะในส่วนของ NIM โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนนี้จริงๆแล้วนะครับหุ้นในกลุ่มธนาคารมันก็จะมีอยู่หลายๆส่วนที่เราจะต้องเข้าไปโฟกัสนะครับสำหรับในส่วนของงบการเงิน ซึ่งถ้าผมพูดจนหมดเนี่ยก็น่าจะยาวเกินไปนะครับก็เลยพูดในส่วนที่น่าจะสำคัญนะในส่วนที่สำคัญเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ละกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถลองกดเข้าไปอ่านในรายละเอียดได้นะครับมันก็จะมีในส่วนของนักวิเคราะห์ที่เขามาทำการวิเคราะห์ให้เราหมดแล้วเราก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น BAY กันนะครับซึ่งก็มีค่า PE อยู่ที่ 5.24 เท่า ค่า PBV นะครับก็อยู่ที่ 0.50 เท่าก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ของตัวบริษัทก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากๆเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะถ้าใครอยากจะเข้ามาสะสมเพื่อลงทุนนะครับ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ 4.50% ต่อปีนะครับก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับณตอนนี้นะสำหรับราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 18 บาท 90 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น BAY กันบ้างนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มราคาของหุ้น BAY ก็ยังอยู่ในช่วงของการเป็นขาลงอยู่นะซึ่งต้องบอกงี้นะครับว่าแนวโน้มราคาของหุ้นในกลุ่มธนาคารณตอนนี้น่าจะเป็นขาลงกันเกือบจะทั้งกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งราคาของหุ้น BAY เนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงไปหาจุดต่ำสุดที่เขาเคยทำเอาไว้เมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับตรงประมาณสัก 17 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นนะครับแถวๆบริเวณนั้นสำหรับในปัจจุบันนะครับถ้าเราดูจากเส้น RSI แล้วก็จะพบว่าเส้น RSI ณตอนนี้นะครับก็อยู่ในโซนของ Oversold ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจในการเข้าไปสะสมเพื่อลงทุนยาวนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวของราคาหุ้นนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราเข้าไปซื้อหุ้นธนาคารณตอนนี้ก็อาจจะต้องถือไปสักระยะหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ จนกว่าจะมีสัญญาณในการกลับตัวของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ ราคาหุ้นถึงจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้ามาเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มธนาคาร หรือว่าหุ้น BAY นะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองไปดูในกลุ่มอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าณตอนนี้มันก็ยังไม่มีแกลบในการที่จะเข้าไปซื้อเพื่อเก็งกำไรเลยนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคาร แต่สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาถือเพื่อลงทุนยาวนะครับ จังหวะนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้ามาทยอยซื้อหุ้น BAY นะครับ หรือว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารตัวอื่นๆก็ได้ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลจากแหล่งอื่นเพิ่มเติมดูอีกทีละกันนะครับสำหรับหุ้น BAY แล้วก็หุ้นในกลุ่มธนาคารตัวอื่นๆด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ